เฮงมาก ดวงชะตาราศีกันย์ ดวงของท่านในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งในเดือนนี้ถือว่าจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น ทั้งสามสิ่งที่เป็นมงคลอยู่แล้ว สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สามสิ่งที่เป็นมงคล และให้ความสำคัญเป็นพิเศษ ก่อนจะไปรับฟังทั้งหมดนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ราศีกันย์ในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งถือว่าในตอนนี้เข้าใกล้ในช่วงสิ้นปี ก็ถือว่าเป็นสิ่งส่งท้ายปี ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ ผันผวน ดวงชะตาของท่าน ก็จะมีดวงชะตาค่อนข้างที่จะเหวี่ยง แต่โดยรวมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ ในช่วงปลายปีนี้ ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าดวงของท่านจะเหวี่ยง ดวงนั้นจะขึ้นขึ้นลงลง แต่โดยพื้นฐาน ดวงดาวที่มีการโคจร เปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่ง กันภายในเดือนนี้ ค่อนข้างที่จะส่งผลดีกับดวงชะตาของท่าน และจะทำให้ดวงชะตาของท่านนั้นดีขึ้นอย่างแน่นอน ก็ต้องบอกว่าในทุกๆสิ้นปี ราศีกันนั้นจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ท่านจะพบเจอกับสิ่งต่างๆ เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในบางเรื่อง บางสิ่งบางอย่างนั้นแทบจะไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัว แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องในทางที่ดีค่ะ ก็ถือว่าช่วงสิ้นเดือนพฤศจิกายน มีโอกาสเกิดขึ้นมากกว่าเรื่องอื่น ชาวราศีกันย์ในเดือนพฤศจิกายน การเงินของท่านเด่นนัก จะติดขัดการเงินนั้นอาจจะหลั่งไหลเข้ามา ถือว่าอีกหนึ่งเดือนที่ท่านนั้นรายรับมากกว่ารายจ่าย สำหรับเรื่องนี้ราศีกันย์ต้องบอกได้ว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายน มีเกณฑ์ที่ท่านจะพบเจอกับช่องทางการสร้างรายได้ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นจากตัวคิดค้น หรือค้นพบ หรือแม้แต่ตัวจะไปพบเจอกับคนที่เก่งคนที่มีความรู้
และคน
แลกเปลี่ยนความคิด แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ทำให้สามารถมองเห็น เป็นช่องทางการสร้างรายได้ ก็จะเป็นช่องทางที่จะสร้างความมั่นคง มั่งคั่ง ให้กับอนาคตได้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เกิดขึ้น และยังคงรวมไปถึงในเดือนพฤศจิกายน เงินที่ท่านเคยช่วยเหลือใครๆ ในครั้งก่อน หรือแม้แต่เงินทองที่เคยให้ใครหยิบยืม ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้เงินของท่านกลับคืนมา มากๆ บางท่านก็จะได้เงินของท่านกลับคืนมาถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับท่านสำหรับเรื่องการเงิน เรื่องที่สอง ชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ต้องบอกว่าในเดือนนี้ท่านมีเมตตา มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ วาจาพูดจาให้คนหลงไหล ไปที่แห่งใด หนใด ก็มีแต่คนรัก มีแต่คนชม ประสานงานต่างๆไม่กี่คำ ทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะได้ดี ยังคงรวมไปถึงการที่ท่านนั้นจะทำสัญญา ข้อตกลง ข้อต่อรองต่างๆ ท่านก็ใช้คำพูด ใช้วาจาของท่าน ท่านจะไม่เสียเปรียบ ท่านจะไม่ตกเป็นสองรองใคร ทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่ดี ท่านนั้น เป็นเรื่องราวที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับตัวท่าน รวมไปถึงตัวท่านเข้าไปพบปะ ผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านจะได้รับความเมตตา ได้รับความเอ็นดู ทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะได้ดี ท่านจะได้โอกาสพิเศษ ท่านจะได้โอกาสดีๆ ท่านจะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ การงานอาชีพทุกสิ่งทุกอย่างก้าวหน้า ก็ถือว่าเรื่องที่ดีจะเกิดขึ้นกับตัวท่าน ยังคงให้ตัวท่านได้โอกาสพบเจอกับโอกาสพิเศษ ก็ต้องบอกว่านาทีนี้ต้องยกให้กับคำพูดคำจาของท่าน พูดอะไรคิดอะไรค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะพร้อมให้กับเรื่องของท่านอย่างแน่นอนค่ะ ภายในเดือนพฤศจิกายน การเดินทางไม่ว่าจะไปท่องเที่ยว ไม่ว่าจะไปเกี่ยวกับการงาน ท่านจะได้โชคได้ลาภติดไม้ติดมือกลับมา ในข้อนี้ดวงชะตาในตอนนี้ ถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดี ดวงการเงิน ดวงโชคลาภที่มี มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้โชคลาภ แต่มันเกิดจากการเดินทาง ไม่ว่าท่านจะเดินทางไปทำงาน ไปศึกษาเล่าเรียน หรือแม้แต่จะเดินทางท่องเที่ยว ท่านจะพบเจอกับคนที่ถูกโฉลกกับท่านไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย จะนำพาโชคลาภมาให้กับท่าน ไม่ว่าจะเป็นการจับเลขมงคล ยัดเยียดหรือแม้แต่เป็นการใบ้เป็นการชี้นำ ก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่ท่านจะได้ไปโชคลาภ มีเงินทอง เข้าไปอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นมงคล ไม่ว่าจะเป็นธรรมหรือแม้แต่งานพิธีต่างๆ เกณฑ์ที่ท่านจะได้โชคได้ลาภจากความบังเอิญ ก็ถือว่าในตอนนี้การเดินทางไกล เรื่องที่สามเรื่องราศีกัน ท่านต้องระมัดระวัง เป็นพิเศษ ให้ความสำคัญ ภายในเดือนพฤศจิกายนขอให้ท่านระมัดระวังสุขภาพ ของท่านให้ดี ภายในเดือนพฤศจิกายนขอให้ท่านดูแลสุขภาพ เป็นอย่างมาก ไม่ว่าตัวท่านหักโหม ทำงานมากจนเกินไป จนทำให้ไม่มีเวลาพักผ่อน จนทำไม่ทัน ต้องล้มป่วย และรวมไปถึงราศีกัน ท่านใดที่มีโรคประจำตัว ท่านควรที่จะดูแลสุขภาพให้มากเป็นพิเศษ ในช่วงนี้ระมัดระวังอาการของโรคประจำตัวนั้น จะกำเริบเกิดขึ้น ขอให้ท่านนั้นเตรียมอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาล ให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ หรือแม้แต่ตัวท่านควรที่จะไปพบแพทย์ตามใบนัดตามกำหนดที่ท่านนัดไว้อย่างเคร่งครัด ระวังการหลงลืมให้ดี ชาวราศีกัน ในช่วงเดือนพฤศจิกายนก็ขอให้ความสำคัญ ระมัดระวังกับเกณฑ์ที่ท่านจะได้พบเจอ และมีเกณฑ์ที่จะได้รับอันตราย ก็ขอให้ท่านระมัดระวัง ขอให้ท่านให้ความสำคัญให้มาก ควรที่จะหลีกเลี่ยง อย่าสารจร ในสถานที่พื้นที่ในลักษณะแบบนั้น ขอให้ท่านให้ความระมัดระวังให้ดี สำหรับเรื่องนี้ ท่านก็ไม่ได้เตรียมเนื้อไม่ได้เตรียมตัว ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นแบบไวมาก ท่านอาจจะพบเจอกับปัญหาต่างๆนานา ปัญหาซึ่งหน้าก่อนหน้านี้ขอให้ท่านระมัดระวัง ท่านจงควบคุมอารมณ์ของท่านให้ดี ระวังความร้อน ความใจร้อน ความวูบวาม มีเกณฑ์ ระมัดระวังเรื่องราวความวุ่นวาย ยังรวมไปถึงไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศในการทำงาน ขอให้ท่านระมัดระวังการพูดการจา หยอกล้อการพูดจาที่มีเกณฑ์ เช่นกัน ท่านให้ความสำคัญนี้เอาไว้ รวมไปถึงการเดินทาง การใช้รถใช้ถนน มีปัญหากับเพื่อนร่วมทาง หากมีปัญหากัน ก็จะเป็นปัญหาและจะลุกลาม กลายเป็นเรื่องใหญ่ ขอให้ท่านให้ความสำคัญ สำหรับชาวราศีกัน ภายในเดือนพฤศจิกายนราศีกันนั้น จงเชื่อมั่นกับตัวเอง อย่าเมา อย่าหลงเชื่อใครง่าย ระวังจะโดนหลอกหรือแม้กระทั่ง ระวังจะเกิดความเข้าใจผิดเกิดขึ้น สำหรับในข้อนี้ก็ระมัดระวังได้ บุคคลที่สามมีข้อเสียหาย บกพร่อง ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดี ทุกสิ่งทุกอย่างหาก ชาวราศีกันย์ต้องเพิ่มความระมัดระวัง ไม่ว่าจะเรื่องงานหรือการใช้ชีวิตประจำวันนั้น ใช้เหตุผล ใช้สติในการตัดสิน ท่านจะโดนหลอก ท่านจะโดนปั่นหัว หรือแม้แต่ตัวท่านอาจจะเกิดความเข้าใจผิดในครอบครัว กับเพื่อนฝูง ก็ขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้ให้ดี สิ่งที่สำคัญ หากท่านตัดสินใจผิดพลาด หรือท่านทำอะไรลงไปแล้วค่อนข้างที่จะเกิดปัญหาตามมาอย่างแน่นอน และจะกลับมาแก้ไขนั้น ถือว่าเป็นเรื่องยาก หากท่านจะคิดจะทำอะไร ก็ขอให้ท่านใช้เหตุผล ใช้สติทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นกับตัวเอง ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ถือว่าค่อนข้างสูง และในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงใกล้ที่จะสิ้นปี เป็นช่วงรอยต่อของดวงชะตา ค่อนข้างที่จะลงตัว ท่านใดต้องการเสริมดวงชะตา สิ่งแรกที่ท่านควรจะทำ ชาวราศีกันย์ ท่านควรจะไปกราบไหว้องค์พระประจำวันเกิดของท่าน รวมไปถึงตัวท่านนั้นควรที่จะสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิให้เป็นประจำ ทำใจให้สงบ สิ่งที่เป็นมงคลจะเกิดขึ้นกับท่านดีนักแล และทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกครั้งที่ท่านสวดมนต์ไหว้พระ ท่านควรที่จะแผ่เมตตาอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร ซึ่งถือว่าเป็นการขออโหสิกรรม ซึ่งกันและกัน ปัญหาหรืออุปสรรคที่เกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะสามารถก้าวข้ามผ่านได้อย่างแน่นอนค่ะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ และขอขอบคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบ ให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน และอย่าลืมพิมพ์ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ เพื่อให้ดวงการงานเปิด ดวงการเงินเปิด ขอให้ท่านถูกหวยลอตเตอรี่